งานเสียมก็มาจ้า เสียมละหนึ่งแหละเนาะ คือวันนี้นะคะทุกคน คณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาเนี่ย เขาจะเสวนานะคะในหัวข้อปักหมุดประชานิยมอย่างไรให้การเมืองไทยพัฒนา ซึ่งอาจารย์เจตโทนวนิกประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียเนี่ย เขาก็ได้กล่าวตอนหนึ่งนะคะแน่นอนที่จัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็อยากจะพูดถึงเรื่อง Digital Wallet นั่นแหละนะ เขาก็บอกว่า เวลาที่พูดเรื่องประชานิยมแบบทั่วไปเนี่ยจะสับสน แต่ทั้งประชานิยมทางเศรษฐกิจหรือประชานิยมทางการเมืองอย่างไรเนี่ยก็ใช้เงินทั้งสิ้น อย่างไรก็จะใช้เพดานเงินสะสมของบ้านเมืองลดลง แต่ถ้าจะทำให้วิธีทำกระตุ้นเพิ่มขึ้น ซึ่งคนมักจะทำประชานิยมโดยตั้งเป้าหมาย ให้ขจัดความยากจนไปได้ แต่อาจารย์เจตมองว่าไม่เป็นความจริง คือแกมองว่า ประชานิยมขจัดความยากจนไม่ได้ มันก็แล้วแต่ไหมคะเราอย่าไปเถียงกับอาจารย์ อาจารย์บอกว่า ถ้าเศรษฐกิจอยู่ในระดับที่พอประคองตัวเองได้ ในลักษณะที่เป็นขาขึ้น อาจารย์เขาคิดว่า ไม่จำเป็นต้องใช้นโยบายประชานิยม รัฐบาลแม้ว่าจะทำได้ก็ไม่ควรทำ อันนี้ก็เป็นมุมมองของนักวิชาการที่มักจะมองต่างกับนักการเมืองแหละนะคะ คือนักการเมืองเขาก็จะต้องพยายามทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอ่ะ คืออะไรที่มันจะ ทำแล้วมันดีแล้วมันจะส่งผลกับคะแนนเสียงเขาก็จะทำ แต่ในมุมของนักวิชาการเขาก็จะเน้นเรื่องของความรัดกุมเนาะวินัยการเงินการคลังอะไรต่างๆนานาการลดเพดานหนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีความรอบคอบมากกว่า กับพรรคการเมืองที่จะเน้นเรื่องของความนิยมที่จะประชาชนจะมีต่อพรรคนึกออกใช่ไหมคะมันก็เลยจะแบบเป็นอย่างเงี้ยมันจะสวนทางกัน ทีนี้อาจารย์เจตบอกว่า เวลาที่จะจัดตั้งรัฐบาล สิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปเนี่ย คือไม่ได้มีการหลอมรวมนโยบาย ซึ่ง อาจารย์เจตบอกในหลายประเทศนะเช่นเยอรมันเบลเยียมเขาใช้เวลานาน โดยไม่มีการแลกตำแหน่งหรือผลประโยชน์เขาพยายามหลอมรวมนโยบายกัน จะพบเลยว่าหลากหลายนโยบาย จะรู้เลยว่านโยบายไหนจำเป็นนะเรามักจะใช้คำสมัยใหม่ว่าเรือธงแซนด์บ็อกซ์ ประดิษฐ์กันเข้าไปจนคนในทีมบางคนเนี่ยสับสนเลยตกลงคืออะไร แต่เอาง่ายๆสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นคือการเอาเงินมาหลอมรวมกันแล้วบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรา ล้อมรวมนโยบาย จะพบเลยว่ามันทำได้หรือไม่และควรทำอะไรและจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าฉันเลือกไปแล้วเธอจะไปรวมกับใคร ซึ่งคือมันมีความต่างกันนะเนาะในอดีต เราเนี่ย เป็นการแข่งของสองพรรค แอนเอาตั้งแต่ยุคนับจากรัฐธรรมนูญปี 40 มาเนาะจนก่อเกิดไทยรักไทยใช่ไหมคะอดีตนายกทักษิณชนะการเลือกตั้ง มันเป็นการต่อสู้ของสองพรรคการเมืองใหญ่ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ต้องประชาชนก็ไม่ต้องมาคิดอ่ะเลือกพรรคนี้ก็ได้พรรคนี้ ไม่ได้เลือกพรรคนี้พรรคนี้ก็เป็นฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ค้านกันไปมันไม่ต้องมาคิดในเรื่องหลอมรวมนโยบายแล้ว ก็สามารถที่จะทำนโยบายแล้วก็ทำไปเลยตามที่หาเสียง ไม่ต้องมาแบบ เฮ้ยพรรคนั้นไม่เห็นด้วยพรรคนี้ไม่เห็นด้วยเสียงเราไม่พอเสียงเราน้อยทำได้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันไม่ต้องปวดหัวเหมือนทุกวันนี้ไง ทุกวันนี้มันเสียงมันไม่ขาดอะเนาะต้องมานั่งเถียงกันเนี่ยจะมาหลอมรวมนโยบายหลอมรวมอะไรจริงๆแอนก็ปวดหัวแทนและแอนก็เหนื่อยใจแทนเหมือนกันนะเหนื่อยใจแทนเพื่อไทยในรอบนี้อะที่แบบ ด้วยความที่คุณได้เสียงมาเท่านี้อะเนาะ แล้ว จะทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้แบบอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ไม่ได้อีก พรรคร่วมก็อาจจะแบบไม่โอเค มันก็ลำบากอยู่อะ แต่ก็อย่างว่าก็ต้องทำใจก็ได้เสียงมาแค่นี้เนาะ ทีนี้ อาจารย์เจตบอกว่าหากประชาชนจะเห็นกระบวนการนั่งรัฐมนตรีจะเห็นถึงนโยบายและเหตุผลตอนนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ผิดจุดต้องคิดให้ละเอียดผมอยากถามความรับผิดชอบพรรคการเมืองอีก 2-3 พรรคถ้าคิดว่าสิ่งที่เพื่อไทยกำลังทำเนี่ยจะนำความเสียหายมาสู่บ้านเมืองพรรคลุงลุงพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติควรจะรับผิดชอบต่อบ้านเมืองมากกว่านี้พรรคภูมิใจไทยควรจะร่วมรับผิดชอบด้วย โดยก้าวไกลเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องนี้แล้วให้3พรรคและพรรคอื่นๆร่วมมือกันยกมือถอดคุณเศรษฐาออกจากตำแหน่ง แล้วถ้าเพื่อไทยใจถึงจริงก็ต้องส่งเสียงไปถึงชั้น 14 นี่ถือเป็นความคลางแคลงใจที่ทำไมพรรคที่ชนะ 14 ล้านเสียงไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล ท่านกล้าเผชิญหน้าใหม่กับก้าวไกลในสนามเลือกตั้งใหม่หรือไม่ ท่านส่งเสียงมาได้จะได้รู้ว่าคนอยากได้ 10 ล้านเสียงแบบเดิมหรือไม่ ที่จะเอาเงินหมื่นหรือจะเอานโยบายที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นแบบก้าวไกล คือก็ว่าไปเนาะแต่แอนว่าเขาก็คงไม่ทำตามอยู่แล้วบ้าบอนี่เพิ่ง2 เดือนจะให้ปลดคุณเศรษฐาออกแล้วล่ะคะ แม่ อะตามนี้แหละนะทุกคน